ลงจ้งเลย
ลงจ้งจะดู ลงจ้งบาร์เบอร์ ลงทรงกลางนะคะ กลางทุ่งนาวันนี้นะคะ
<laughs> ลงทรงกลาง กลางทุ่งนา
เออ กลางแต๊ กลางว่า กลางทุ่งนา ลงทรงกลางทุ่งนานะคะ ปุ๊บ โอ๊ย ไป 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 เดี๋ยวจะแบตหมด หล่นไปใหม่นะ กลางจริงๆ ค่ะ กลางทุ่งนา ทุ่งนาบาร์เบอร์ ตัดจริงๆ ค่ะ
จริงแต๊อันนี้นะ
ช่าง
ถูกใจ๋เอาหน่อย
แต่ อ๋อ
ถูกใจ๋
คนอื่นเขาจะเอาเปิ้นสั้นฮิ นิจิเนาะ
เปิ้นว่าบ่เอาหน้าออก เอาออกคือเปิ้น
<laughs>
ตามไปด้วยใจ
เออ มาถูกใจ๋ เลยแหละนี่เนาะ ถ้าอยู่มอซ้ำได้ยาวหน่อย อันนี้ก็น่าจะมาตัดทั้งหมดนี่เนาะ ว่า เอ๊ะ 2 วัน 3 วันถ้าบ่มีใครมานอนนาเนาะ ก็ไปนอนเฝ้าป่าเฟียงก็อีกอะ เดี๋ยวเขา ยางมันนะ มันรถเป็นตะปูนน่ะมั้ง แต่มันเฮามีแต่เฮา
ทำปุ้นเลยเด้อเนาะ
มันขนตะปูนมามะ อู้เถิงอันขนาดอั่งเปาลูกอิง 6 ขวบอะ ย่า อย่าตัดข้างหน้านะ อย่า เอ๊ะ แน่ หล่อแล้ว ลงสูง ประมาณนี้แหละ แล้วก็เล็มข้างหน้าอยู่
ขี้คันน่ะนะ
นั่นจ้ะ
ตุ่มออกละ
เนี่ย บ่ได้เอาผ้าขนหนูมา เอา อาบลูกมา
อาบน้ำ
อาบน้ำเลยลูก เออ ก็ได้หลานลูกคนเดียวก็ได้หลานคนเดียว
คนเดียวหลานคนเดียว
เออ 50 บาท มา โอ้ ไม่เว้ยได้ นะ ขอบคุณครับ เจ๊ ครับ